พระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพหีบลายก้านแย่งและพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีตริตาภรณ์ช้างเผือกข้าราชการสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกา ณ เมรุวัดสารลอยพระรามหลวง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ ราชการสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กราบถวายบังคมลาถึงแก่กรรมเนื่องจากเส้นเลือดหัวใจตีบ ณ โรงพยาบาลสุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ เมื่อวันอังคารที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที วันพุธที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ขอรับพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพร้อมด้วยเครื่องเกียรติยศประกอบศพ ณ ศาลาสอง วัดศาลาลอยพระรามหลวง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหีบลายก้านแย่งประกอบศพ หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องน้ำหลวงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง หมายรับสั่งที่ ห้าศูนย์สามห้า สำนักพระราชวัง ลงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดี ตริตาภรณ์ช้างเผือก ข้าราชการสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ณ เมรุวัดสารลอยพระรามหลวง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสอง นาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบห้า นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดี ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุด แก่ผู้วายชน และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดี ได้ด้วยประการใด ในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้ม ซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานข้าพระพุทธเจ้า ผู้เป็นภรรยาบุตรและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบพระแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวถึงดี
ประวัติ พันตำรวจโท ฐิติพงศ์ถึงดี กฤษณาภรณ์ช้างเผือกตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลำดวน พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีเกิดเมื่อวันที่แปดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปดณ บ้านเชื้อเพลิงตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรของนายโคจรและนางสุวรรณีถึงดี มีพี่น้องห้าคนดังนี้ หนึ่ง พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีผู้วายชน สอง นายดลรวีถึงดี สาม นายประสบถึงดี สี่ นางนิตยาลำดับจุด และห้า นายสังวานถึงดี ประวัติการศึกษา พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดี สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนรัฐประชาสามัคคีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนประสาทวิทยาคารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ระดับประกาศนียบัตรนักเรียนพลตำรวจจากโรงเรียนตำรวจภูธรสามตำบลจอหออำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมา ระดับปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและ ระดับปริญญาโท นิติศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีเริ่มบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการตำรวจเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งลูกแถวกองร้อยที่หกกองกำกับการตำรวจตระเวนกองกำกับการตำรวจภูธรภาคสาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด บรรจุให้ดำรงตำแหน่งเสมียนประจำวันสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ย้ายไปปฏิบัติราชการณสถานีตำรวจภูธรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้ายไปปฏิบัติราชการณสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ โดยได้รับการเลื่อนยศและตำแหน่งสูงขึ้นเรื่อยมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับการพระราชทานยศเป็นร้อยตำรวจตรีดำรงตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรตากูอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดำรงตำแหน่งรองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งรองสารวัตรอำนวย ดำรงตำแหน่งสารวัตรอำนวยการสถานีตำรวจภูธรเมืองทีอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ครั้งสุดท้ายได้รับการแต่งตั้งยศเป็นพันตำรวจโท ดำรงตำแหน่งสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลัก เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่ มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี มีน้ำใจอันประเสริฐเป็นที่รักของผู้บังคับบัญชาเพื่อนๆและผู้ใต้บังคับบัญชา ได้ปฏิบัติงานในหน้าที่ตลอดทั้งงานในชุมชนและสังคมได้อย่างดียิ่ง เป็นบิดาที่ให้ความรักความเมตตาอบรมสั่งสอนบุตรให้เป็นคนดีของสังคม และเป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากร่วมบริจาคทรัพย์และร่วมทำบุญตลอดมา จากการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆด้วยความทุ่มเทเสียสละและมุ่งมั่น จึงได้รับการพิจารณาเข้ารับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติตำรวจสีขาวดาวคุณธรรม จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ด้านครอบครัวพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีสมรสกับนางจินตนาถึงดี สกุลเดิมผาสุขมีบุตรหนึ่งคน คือจ่าอากาศโททิคำพรถึงดี รับราชการตำแหน่งเจ้าหน้าที่คลังพัสดุฝ่ายการช่างฝูงบินสองหนึ่งหนึ่ง ช่วยปฏิบัติราชการนายทหารพระธรรมนูญกองบินยี่สิบเอ็ดจังหวัดอุบลราชธานี พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดตริตาภรณ์ช้างเผือก วาระสุดท้ายบั้นปลายของชีวิต พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขณะกำลังนั่งประชุมเพื่อติดตามภารกิจนั้นประธานในที่ประชุมได้แจ้งให้พันตำรวจโทฐิติพงศ์รายงานผลการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายโดยเรียกชื่อถึงสองครั้งแต่ปรากฏว่าไม่มีการตอบรับแต่นั่งก้มหน้านิ่งโดยไม่มีสติ จึงได้ช่วยกันปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรีบส่งตัวเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลลำดวนเป็นการด่วน คณะแพทย์ได้ประเมินอาการแล้วจึงได้ส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อณโรงพยาบาลสุรินทร์ แพทย์วินิจฉัยว่าเส้นเลือดหัวใจตีบโดยได้รับการดูแลรักษาจากคณะแพทย์และพยาบาลอย่างดียิ่งแต่อาการไม่ดีขึ้นจนกระทั่งวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสามนาที พันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีจึงได้จากบิดามารดาภริยาบุตรและญาติมิตรไปด้วยอาการอันสงบ คงเหลือไว้ซึ่งคุณงามความดีให้ระลึกนึกถึงและอยู่ในความทรงจำตลอดไป สิริอายุได้ ห้าสิบหกปี หกเดือน ทิติ ล่วงลับดับแล้วน้ำตาพรั่งพรู พงเผ่าเราทวินหาร่ำไห้ ถึงความเก่งนำพาโดดเด่นจริงเฮย ดีเลิศล้ำฝากไว้ท่านสร้างงานงาม
องร่วมท้องทั้งห้านั้น เราผูกพันแนบชิดสนิทเหลือ เติบโตมาทุกเวลาเฝ้าจุนเจือ ชื่นใจเหลือเมื่อฐิติพงศ์รับราชการ ทั้งพ่อแม่พี่น้องภูมิใจนัก ยศประจักษ์พรักพร้อมเกียรติความกล้าหาญ ทุ่มพลังหวังสร้างสงบสุขสำราญ เพื่อชาวบ้านนั้นปลอดภัยสุขใจจริง ทำหน้าที่ ยิ่งใหญ่ ด้วยใจรัก ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์องอาจยิ่ง เสี่ยงโพยภัยอันตรายไม่ประวิง คือที่พิงพึ่งพาประชาชน แต่วันนี้วันประชาน้ำตาหลั่ง ประดุจดังโลกมืดมัวทั่วแห่งหน ท่านฐิติพงศ์มาจากไป ใจทุกทน สุดกลั้นล้นทานน้ำตาแสนอาลัย ขอเทวันพาท่านสู่แดนสวง ครองสุขล่วงตราบนิรันดร์อสงไขย นามฐิติพงศ์ถึงดีนี้ อยู่ในใจ ทุกฤทัย รำลึกท่าน นิรันดร นางสุภมาศคำคูณข้าราชการบำนาญตำแหน่งครูชำนาญการสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามเป็นผู้ประพันธ์
บุตรและญาติมิตรได้บำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่ดีงามมาโดยตลอดจนกระทั่งถึงบัดนี้ ขอจงเป็นพลวปัจจัยเกื้อหนุนดวงวิญญาณของพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีจงไปสถิตสถาพรอย่างสวงสวรรค์ชั่วกาลนิรันดร์ด้วยเทอญ
เลี้ยงเลี้ยงอยู่ปราสาทบ่ อยู่ปราสาท อ้าว หน้านี่อยู่ว่าอยู่ที่ไหนหน้าไปถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนนะ ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปมาส่งไปด้วย
ขอเชิญผู้มีเกียรตินะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ทางด้านซ้ายและด้านขวาของเมรุนะครับซึ่งในขณะนี้ด้านทิศตะวันออกนะครับ ผู้คนด้านทิศตะวันออกนี่หมดแล้วนะครับท่านที่อยู่ด้านทิศตะวันตกสามารถไปขึ้นด้านทิศตะวันออกได้นะครับ สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับด้านทิศตะวันตกนี้รู้สึกจะหนาแน่นนะครับด้านทิศตะวันออกนะครับตอนนี้ว่างแล้วนะครับ ท่านใดที่จะเดินขึ้นด้านทิศตะวันออกก็ขอเรียนเชิญนะครับ ในนามของครอบครัวถึงดีซึ่งโดยบิดามารดาภรรยาและบุตรขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระราชสุตาลังการ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดพรหมสุรินทร์ที่เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในการประกอบพิธีนะครับ ขอขอบคุณ พลตำรวจตรีชาญชัยพงษ์พิชิตกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ที่ให้เกียรติเป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดีตริกาภรณ์ช้างเผือกข้าราชการสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันนี้นะครับและขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วมแสดงความเสียใจมาร่วมแสดงความอาลัยในการจากไป ของพันตำรวจโทฐิติพงศ์ถึงดี ข้าราชการสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในวันนี้นะครับ ซึ่งหลังจากที่ทุกท่านวางดอกไม้จันทร์เสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพนะครับในนามของครอบครัวถึงดีโดยบิดามารดาภรรยาและบุตรขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครับ ขอเชิญนะครับบันไดด้านทิศตะวันออกที่ยังว่างนะครับ ด้านทิศตะวันตกนี่หนาแน่น ด้านทิศตะวันออกว่างก็ขอเชิญขึ้นบันไดด้านทิศตะวันออกนะครับ สำหรับ หน่วยงานที่ทางเจ้าภาพนั้นได้มอบพัดลมให้กับหน่วยงานของท่านนะครับซึ่งประกอบด้วยสถานีตำรวจภูธรเมืองพี พัดลมจำนวนสองเครื่อง สถานีตำรวจภูธรสามปู พัดลมจำนวนสองเครื่อง โรงเรียนบ้านโคกเกาะอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์พัดลมหนึ่งเครื่อง โรงเรียนบ้านแสร อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์พัดลมหนึ่งเครื่อง สำนักงานชลประทานสุรินทร์จำนวนพัดลมหนึ่งเครื่อง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์หนึ่งเครื่อง โรงเรียนบ้านตะเคียนอำเภอลำดวนหนึ่งเครื่อง องค์การบริหารส่วนตำบลลำดวน หนึ่งเครื่อง องค์การบริหารส่วนตำบลโชคเหนือจำนวนหนึ่งเครื่อง องค์การบริหารส่วนตำบลตรำดงหนึ่งเครื่อง องค์การบริหารส่วนตำบลตะเปียงเปียหนึ่งเครื่อง เทศบาลตำบลลำดวนสุรทินหนึ่งเครื่อง สถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ จำนวนสองเครื่องเป็นพัดลมขนาดสิบแปดนิ้วและสิบหกนิ้ว สถานีตำรวจภูธรลำดวนนาฬิกาแขวนผนังหนึ่งเรือนพัดลมสองเครื่องซึ่งเป็นพัดลมตัวกลางและพัดลมสิบหกนิ้วนะครับโรงพยาบาลลำดวนพัดลม จักรยานสองล้อจำนวนหนึ่งคันนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลอู่โลกพัดลมหนึ่งเครื่องศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีพัดลมหนึ่งเครื่อง วัดสารลอย ที่เหลือนะครับเป็นของวัดสารลอยทั้งหมดนะครับ